กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่บอกไว้เลยวันนี้พี่แชร์เรื่องอะไรบ้างนะครับ จากที่ A แชร์มาเนี่ยก็คือเรื่องของ ComCamp เนาะแล้วก็มาที่พี่เบนซ์แชร์เนี่ยคือเรื่องของที่เราเรียนในมหาลัยนะครับ พี่คนสุดท้ายนะครับอาวุโสสุด เดี๋ยวพี่จะมาแชร์เรื่องของจบไปแล้ว ถ้าเราจบสายคอมพิวเตอร์ จบวิศวะคอมนะครับ มันพาเราไปที่ไหนได้บ้าง เราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ พี่จะพูดให้เราเห็นภาพตอนนี้เราอาจจะไม่เห็นภาพหรอก แต่พี่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเราจะได้อะไรจากการเข้า ComCamp ถ้าเราเรียนสายคอมพิวเตอร์นะครับ จบไปแล้วเนี่ยชีวิตเราจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลย ใครเข้าใจว่าเรียน computer engineering คือ coding เขียนโปรแกรมอย่างเดียว ในห้องนี้มีใครเขียนโปรแกรมบ้าง พวกเราต้องยกมือเราจะได้ไม่หลับ พี่ชวนพวกเราคุยนะครับ <laughs> เพราะเห็นพวกเราตาเริ่มเบลอแล้วนะครับ จริงๆเราเรียนคอมนะครับ เราไม่ได้เขียนโปรแกรมอย่างเดียวนะครับ เราไม่ได้เขียนโปรแกรมอย่างเดียว เราเรียนอะไรมากกว่านั้นเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะครับ ว่าหลังจากที่พี่จบมานะครับ พี่เริ่มเรียนเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะที่แชร์ไป แล้วก็พวกเราก็เมื่อกี้พี่เอบอกว่าพวกเราเนี่ยยังไม่เกิดใช่ป่ะ พี่ไม่ได้บวกลบเลขนะเอาพยักหน้ายังไม่เกิดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็จากวันนั้นเนี่ยมาจนถึงวันนี้จริงๆอ่ะมันเปลี่ยนไปเยอะมาก แล้วพี่บอกว่าพวกเราเนี่ยตอนเนี้ยอยู่ในจังหวะโอกาสที่โชคดีมากๆนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับว่าโชคดียังไงนะครับ ใครคิดว่าเราจะเรียน Computer Engineering แน่ๆ มีไหม ยกมือได้ ยกมือได้เรียนไม่ได้ยกมือไม่ได้เรียนครับ อ๋อใครห้าสิบ โอเค ใครยังห้าสิบห้าสิบบ้างครับ ห้าสิบห้าสิบยังไม่แน่ใช่ไหมครับ ใครคิดว่าน่าจะเรียนสาขาอื่น เฮ้ย เดี๋ยวพวกเราห้าสิบห้าสิบด้วยเหรอ ปีหนึ่งแล้ว ไม่ใช่นะครับ ไม่เป็นไร ไม่ว่าเราจะเรียนคอมหรือไม่เรียนคอมนะ แต่ว่าเราต้องมีความรู้คอมพิวเตอร์นะครับ แต่พี่เชื่อว่าเราเข้ามา ComCamp กันเนี่ย เราน่าจะสนใจเรื่องคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะครับ จบไปแล้ว เราเรียนจบเราทำงานแล้ว ใครอยากได้รายได้ต่อเดือน ทำงานประจำหรือทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะ หลักหมื่นบาทต่อเดือน พี่จะชวนคุยเรื่องธุรกิจนะ ผมเปลี่ยนไมค์ไหม
พี่อ๊อฟเปลี่ยนไมค์ไหมคะอันนี้ใช่
อ่ะโอเคเอาเสียงหล่อขึ้นอีกไหมเนี่ย อันนี้พี่จะชวนคุยเรื่องจากที่เราเรียนจบแล้วเนาะ คุยเรื่องธุรกิจ คุยเรื่องอาชีพ คุยเรื่องรายได้ คุยเรื่องการทำงานนะครับ มีใครตั้งเป้าไหมว่าเรียนจบไปแล้วไม่ว่าทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทำงานประจำทำธุรกิจ อยากได้รายได้หลักหมื่นบาทต่อเดือน มีไหม เฮ้ย มีเหรอ ไม่เอา เอามือลงนะครับ มีใครอยากได้หลักแสนบาทต่อเดือนไหม อ่า เริ่มเยอะ เริ่มเยอะ มีใครอยากได้หลักล้านบาทต่อเดือนไหมครับ เฮ้ยทำไมยกกันเต็มห้องเลยอืมเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังว่าทำยังไงนะครับเล่าให้ฟังว่าทำยังไง ก่อนที่พี่จะแชร์นะ เดี๋ยวพี่แชร์สาม skill ที่เราต้องมีก่อน แล้วเราฟังตามกันไปนะครับ ว่ามันคืออะไรบ้างจะค่อยๆเล่าให้ฟัง skill ที่หนึ่งที่เราต้องมีนะครับคือ technical skill แน่นอนเราจะไปทำงาน เราจะไปทำเงินนะครับ เราจะไปทำอาชีพประกอบอาชีพเนี่ย เราจะไปหางานทำนะเราจะตั้งบริษัทเองทำธุรกิจเองอะไรก็แล้วแต่ เราต้องมี technical skill นะครับ technical skill คืออะไรครับ technical skill คือ skill ในการเขียนโปรแกรม skill ในการ coding skill ในการเข้าใจเรื่อง network skill เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น technical skill นะครับ ซึ่ง technical skill ทุกวันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเร็วมาก แต่นะครับถ้าเราจะแข่งขันในตลาดได้เนี่ยเราต้องตามมันให้ทัน ทุกวันนี้มีใครยังไม่รู้จัก เอ ไอ บ้าง มีใครไม่รู้จัก ChatGPT บ้าง มีใครไม่เคยลองเล่นเลย ไม่ได้อาจารย์ห้ามยกมือครับ <laughs> Technical skill นะครับ เป็น skill ที่เราจำเป็นต้องมีแน่นอน แต่ skill นี้อย่างเดียวไม่พอนะครับ skill ที่สองที่เราต้องมีคือนะครับ thinking นะครับ ต้องเป็น logic thinking ด้วยนะ แล้วก็ problem solving นะครับ skill ในการคิดอย่างเป็นระบบ skill ในการแก้ปัญหา ซึ่ง ComCamp Computer Engineering ให้เราได้ ส่วน Technical skill เนี่ยนะครับ มันจำเป็นต้องมีอยู่แล้ว เราเรียนเราได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ skill ที่สองที่เราจำเป็นต้องมีนะครับ skill ที่สาม skill สุดท้ายใครตอบได้เดี๋ยวพี่ให้หมื่นหนึ่งเลย <laughs> เฮ้ยตื่นเนี่ยเป็นแถวเลยอ่ะคิดว่าอะไรครับ พี่ให้สามคน ให้เดา ไม่มีผิดไม่มีถูก พี่เป็นคนไปกดปุ่มมิวโทษที soft skill ถ้าไม่ถูกเป๊ะๆอย่างที่พี่จะพูดเนี่ยพี่ยังไม่ให้นะ ใกล้เคียงแล้ว soft skill อ่ะมีไหมคนที่สองให้สามคน เราไม่ได้ให้น้องครับ มีไหมยกมือ ยกก่อนได้ก่อนโอ้ยหมื่นหนึ่งน้อยไปเหรอ เอาตอบก่อนได้ก่อน คนที่สองเดาได้ครับ analyze ใช่ไหม analytic เอ่อเกือบครับเกือบเกือบอ่ะคนสุดท้ายละหวยออกที่ใคร มีไหมโอ้ยรีบตอบ มีโอกาสเดียว อ่ะเราเราเดาได้ครับ การสื่อสารเอ่อเป็นส่วนหนึ่ง เดี๋ยวพี่ให้ค่าขนมแล้วกันนะมาหาพี่นะ จบแล้ว <laughs> นะครับ skill สุดท้ายนะครับคือคือ people skill ครับ จริงๆมัน skill สื่อสารก็เป็นส่วนหนึ่งนะนะแต่ว่าไอ้คำว่า people skill เนี่ยสำหรับพี่เป็น skill ที่ที่สำคัญที่สุดนะครับ ในการที่เราให้ทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ technical skill นะพี่ทวนก่อน technical skill นะครับ แล้วก็ logic thinking นะครับ แล้วก็ people skill ถามว่า สาม อย่างเนี่ยนะครับมันช่วยอะไรเราบ้าง เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้ฟังเราคิดว่าเราจบวิศวะคอม เราทำอาชีพอะไรได้บ้าง อย่าบอกนะว่าเขียนโปรแกรม ทำได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าอาชีพสายตรง พี่พูดถึง สาม แนวทางที่เราเป็นไปได้นะ อันนี้จากประสบการณ์ตรงพี่เอง แล้วก็จากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่พี่เห็นนะครับ ก็คือเราจะมีเนี่ยสามแนวทางที่เป็นไปได้นะครับ แนวทางที่ หนึ่งทำอาชีพสายตรง เราจบ Computer Engineering ใช่ไหมแล้วก็ไปเขียนโปรแกรม ซึ่งมันมีอีกหลากหลายสาขานะ ตั้งแต่เป็น developer coding เขียนโปรแกรมนะครับทำ network ทำ security นะครับทำ database นะครับ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้คืออาชีพสายตรง ซึ่งถามว่าอาชีพสายตรงทำเงินได้ดีไหม ทุกๆอาชีพนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นวิศวะนะ ทุกๆอาชีพ ถ้าเราเป็นอันดับต้นๆ ในสายอาชีพนั้นๆ ทุกคนรวยหมด ถามว่าเราจบศิลปะ เราวาดรูปเก่งทำเงินได้ไหม พี่มีเพื่อนมีรุ่นพี่รุ่นน้องนะ อันนี้เป็นงานอดิเรกพี่พี่ถ่ายรูปพี่วาดรูปนะครับทำเงินได้หลักแสนหลักล้านต่อเดือนจากการแค่วาดรูปเนี่ยแหละ แต่เราจะสายไหนเนี่ยเราต้องเก่งแล้วก็เป็น top ในสายนั้นจริงๆนะครับ อันนี้คือ technical skill คือถ้าเราจบวิศวะคอม ถ้าเราทำงานสายตรงในอาชีพเออมันไม่มีผิดไม่ถูกนะ ว่าเราจะทำงานเป็นพนักงานประจำเราจะทำธุรกิจไม่เกี่ยวนะครับ รวยได้นะครับ ไม่ว่าเราจะ ทำธุรกิจทำธุรกิจอาจจะยากก็ได้นะ พี่เนี่ยผ่านมาทั้งสองสาย พี่ทำงานประจำก่อนต้องมาทำธุรกิจเองนะครับ บางครั้งบางทีทุกวันนี้อยากกลับไปเป็นพนักงานประจำเลย เพราะเพื่อนที่เป็นพนักงานประจำเนี่ยพอเขาขึ้นเป็นสาย top เป็น manager นะครับ เป็น country manager เนี่ยเขาก็ได้ได้รายได้เป็นกอบเป็นกำนะ ฉะนั้นเนี่ยไปสายไหนก็ได้ มันอยู่ที่จริตคน บางคนเนี่ยเก่งมากๆกับการบริหารคนในองค์กร บางคนเก่งมากๆกับการบริหารธุรกิจตัวเองนะครับ มีใครเล่นหุ้นไหมเอ้ยเรายังไม่ได้เนาะเรายังไม่เล่นหุ้นกันนะ มีใครเล่นคริปโตเล่นหุ้นอะไรพวกนี้ไหม อย่าเล่นนะครับ น้องบอกว่าอย่าเล่นนะครับเออแต่แต่ อยากเล่น อ๋อ อย่าเข้ามาเลยวงการเนี่ย <laughs> แต่พี่จะบอกว่าคือไม่ว่าจะเป็น skill อะไรก็แล้ว แต่ถ้าเราเก่งจริงเราไปได้นะครับ อันที่สองอาชีพสายตรงไปแล้วนะ อันที่สองคืออาชีพที่ใกล้เคียงครับ อาศัยเรามีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ แล้วเราไปทำได้ เช่น เราอาจจะเป็นอ่า management สายบริหาร มีความรู้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันมา support เราได้มาก กับแนวทางที่ สาม ไม่เกี่ยวกันเลย มีเพื่อนรุ่นพี่ พี่รุ่น สิบ นะครับ ซี พี อี สิบ มีเพื่อนรุ่นพี่จบมานะครับ ทุกวันนี้ขายเพชรขายพลอย ร้านอยู่เกสรพลาซ่า ไม่เกี่ยวอะไรกับคอมใดๆทั้งสิ้น แล้วก็มีรุ่นพี่อีกหนึ่งในสามของห้อง ห้องพี่สมัยพี่เรียนมีแค่ สี่สิบเอ็ด คนนะครับหนึ่งในสามของห้อง ก็ไม่ได้ทำอาชีพที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เลย แต่จะบอกว่าทุกคนที่ success นะ ก็คือใช้ความรู้ที่มีจากคอมพิวเตอร์นี่แหละ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะพี่เอาตัวอย่างตัวพี่เองก่อน พวกเราคิดว่าพี่มีกี่อาชีพ สาม มากกว่านั้น สี่มากกว่านั้น เอ้ยสิบไม่ถึง หกพี่มีประมาณหกอาชีพครับ พี่มีประมาณหกอาชีพ อาชีพที่หนึ่งนะครับ เรียนจบวิศวะคอมมา พี่ก็เป็น developer พี่ทำมาครบทุกสายเลยนะครับ โปรเจกต์ปอตรีพี่ทำ image processing โปรเจกต์ปอโทพี่พี่ทำ network security นะครับทำมาทุกสายเลย ก่อนงานล่าสุดที่ออกมาทำธุรกิจเองอ่ะพี่อยู่รอยเตอร์ สำนักข่าวรอยเตอร์ แต่พี่เป็น software engineer นะทำพวก financial software ออกมาเปิดบริษัทเองปี สองพันสิบ นะครับ จากนั้นทำมาอีกหลายอาชีพเลย อาชีพสายตรงพี่ผ่านไปแล้วใช่ไหมอาชีพที่สองนะครับ พี่ทำ consult เป็น Marketing Consultant เป็นที่ปรึกษาการตลาด ถามว่าเราเรียนวิศวะคอมเราเรียนการตลาดไหม เราไม่ได้เรียน ถามว่าไปทำการตลาดได้ยังไง พวกเราคิดว่าเราเป็นที่ปรึกษาการตลาดไม่ได้ไหม เราจบวิศวะคอมนะครับ มันเกิดจากการที่พี่เรียนคอมนะครับทำธุรกิจเอง แล้วพี่ก็โค้ดเอง งานอดิเรกพี่ตั้งแต่สมัยจริงๆ พี่เริ่มโค้ดเองอะประมาณสักม สี่ ม ห้าเนี่ยแหละชอบ ทุกวันนี้ก็ยังชอบ coding อยู่นะ แต่ทุกวันนี้ไม่โค้ดเองละนะครับ จ้างเขาทำ แต่ว่าเราโค้ดเองเนี่ยเราจะจ้างเขาทำแล้วเรารู้ว่าเขาทำงานดีไม่ดีนะครับ ฉะนั้น skill ที่มีติดตัวคือ technical skill ถูกไหมทีนี้ถามว่าพี่เป็น consult ได้ไงนะครับ พี่ทำเองก่อน พี่ทำเองแล้ว มาทำธุรกิจเอง พี่ทำ mobile app mobile game มีใครเขียนเกมไหม พี่เขียนเกมเองนะครับ เขียนเกมขายบนมือถือเนี่ยแหละ แล้วพอทำแล้วเราทำเป็นแต่เราขายไม่ได้ เราก็เลยไปศึกษาเรื่องการตลาด พอศึกษาการตลาดพอมันขายได้ มีคนเห็น คนก็มาชวนเราเป็น consult เห็นไหม เกิดจากอะไร เกิดจากเนี่ยครับพื้นฐานวิศวะคอมนี่แหละ แล้วมันก็ต่อยอดนะครับ พี่ไม่รู้แล้วเป็นคำพูดของใครที่เขาบอกว่าไอ้ความโชคดีคือจังหวะและโอกาส ถูกไหม ไม่ใช่สิ จังหวะโอกาสและความพร้อมนะครับ โอกาสมาเมื่อไหร่เราไม่พร้อมเราไม่โชคดีนะครับ แต่ถ้าเราพร้อมเราไม่มีโอกาส เราก็ไม่โชคดีถูกไหมฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือโอกาสเรารอนะครับ แต่ความพร้อมเราเตรียมได้ อย่างพี่เองอ่ะเรามีความพร้อมโอกาสเข้ามาเรากระโดดเข้าไปได้เลย อาชีพที่สองเป็น consult แล้วใช่ไหมอาชีพที่สาม อ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวกับคอมแน่นอน อาชีพที่สาม พี่ทำอสังหา พี่มีบ้านพักตากอากาศ พี่ปลูกบ้านพักตากอากาศขาย ถามว่าเกี่ยวอะไรกับวิศวะคอม พวกเราเกี่ยวเกี่ยวไหม เกี่ยวยังไง เกี่ยว ก็พี่บอกพี่กำลังจะพูดเรื่องที่มันเกี่ยวนะครับ เกี่ยวนะครับ แต่ถามว่าถามว่าอสังหาเกี่ยวยังไงนะครับ เพราะว่า เรามีโอกาส นะครับ มีคนขายที่ให้แล้วก็ไปขายที่ปุ๊บ เพื่อนสนิทกันเขาเป็น developer เขาปลูกเขาชวนทำแต่เขาปลูกแล้วขายไม่ได้ แต่เราอ่ะเรามี skill เรื่อง marketing แล้วตอนนั้น และ marketing ไม่ใช่ marketing ทั่วไปนะครับ เป็น digital marketing ยิงโฆษณานะครับ เข้าใจอัลกอริทึม ถามว่าพื้นฐานจากวิศวะคอมไหม จากวิศวะคอมนะ แค่เราเอามันไปต่อยอดนะครับ พี่ก็ไปทำอสังหา ได้ทำมา เจ็ดแปด ปีละนะครับ ใครเรียนจบแล้วอยากจะปลูกบ้านอยากจะซื้อบ้านถ้าพี่ยังขายอยู่เนี่ยมาซื้อพี่นะนะครับ พี่ขายให้ไม่แพงนะครับ แต่แพงเป็นพิเศษ อันนี้อาชีพที่สามนะ อาชีพที่สี่เราคิดว่าพี่ทำอะไรอีก อาชีพที่สี่พี่เขียนหนังสือครับ ตรงนี้พี่เขียนหนังสือ พี่ก็มีเขียนหนังสือสอนถ่ายรูป เขียนหนังสือ Marketing Automation นะ ก็ยังมีวางแผงอยู่เนี่ยนะครับ ซี เอ็ด วี ถามว่าเกี่ยวอะไรกับวิศวะคอม เกี่ยวอะไรกับวิศวะคอม เกี่ยว เพราะว่าย้อนกลับไปยุคก่อนก่อนมี Facebook แล้วกัน ตุ๊กแก่มากเลย สมัยนี้รุ่นพี่มีแต่เว็บบอร์ดนะครับ พี่ก็มีโพสต์รูป พี่ชอบถ่ายรูป พี่ก็มีเขียนบทความนะครับ และพี่ก็อาศัยความรู้คอมพิวเตอร์นี่แหละ รู้อัลกอริทึมว่าจะทำยังไงนะครับ ให้คน search เจอเว็บไซต์เราคือทำ เอส อี โอ ทำยังไงให้เราโพสต์แล้วคนเห็นเยอะๆนะครับ สมัยนี้ก็คือพวก Content Creator ถ้าเข้าใจอัลกอริทึมวางแผนได้ดี skill วิศวะคอมไหม ก็ skill วิศวะคอมนะครับ มันก็พาเราไปตรงนั้นได้ โอกาสเข้ามาคนเห็นคนอ่านคนชอบก็ชวนไปเขียนหนังสือ อาชีพสุดท้ายละอ่ะอาชีพบกครับ พี่เป็นบก magazine พี่เป็นบก magazine ถามว่าเกี่ยวอะไรกับวิศวะคอมอ้าวนึกไม่ออกนะครับ ช่วงนั้นเนี่ย iPad เครื่องแรกเข้ามาที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็มีคนเห็นพี่เขียนหนังสือนะครับ ก็เลยชวนทำ digital magazine นะครับ บน iPad iPad เล่มยุคแรกเลยนะ รุ่นแรกเลย iPad หนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็จากโอกาสต่อยอด ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะทุกอาชีพที่พี่ทำมาเนี่ยนะครับทุกอาชีพที่พี่ทำมาคือจากการที่เราเรียนวิศวะคอม เข้าใจพวกนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างที่พี่บอก technical skill นะ เราเรียนได้นะครับ เอ ไอ ยุคนี้ทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วมาก เราไม่รู้เรื่องอะไรให้ เอ ไอ สอนนะครับ ง่ายมากๆ แต่ว่าไม่ใช่ เอ ไอ เป็นสูตรสำเร็จนะ แต่ เอ ไอ เป็นเครื่องมือ เอ ไอ ไม่ได้มาแทนคน แต่ เอ ไอ จะมาแทนคนที่ใช้ เอ ไอ ไม่เป็น แล้วคนที่ใช้ เอ ไอ เป็นนะครับ ก็จะก้าวกระโดด skill ที่สองนะ Logic Thinking Problem Solving อย่างที่พี่บอกทุกอย่างทุกอาชีพที่พี่เล่าให้ฟังเนี่ย มันเกิดจากการคิดการวางแผนทั้งนั้นนะครับ ซึ่งสิ่งที่พี่ได้นะ คือได้จากการเรียนวิศวะนี่แหละนะครับ เพราะเราจะมีวิธีการคิดอย่างเป็นระบบนะ ถ้าเราเรียนแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรเนี่ย ขอให้ได้อย่างเดียว จากวิชาทุกวิชาคือคิดอย่างเป็นระบบนะครับ เอาไปต่อยอดได้ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเรื่อง people skill ที่พี่บอกสำคัญมากๆ ทุกอาชีพที่พี่ทำมาคือ โอกาสที่มันเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เราพร้อมอย่างเดียวโอกาสเข้ามานะ โอกาสเข้ามาจากการได้เราเราได้เจอคนครับ เราได้เจอคนคนชอบเรานะครับ เราสามารถฝึกการสื่อสารการเข้ากับคนได้นะครับ จากการเข้าแคมป์นี่แหละนะครับ อยากฝากตรงนี้ไว้ มันเป็น skill ที่เราฝึกได้นะครับ แต่ว่าคำว่า skill คืออะไร ยิ่งทำเยอะยิ่งได้นะครับ ฉะนั้นขอให้ฝึกตรงนี้มากๆนะครับ แล้วก็เอาไปใช้กับชีวิตประจำวันของเรานะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายที่อยากฝาก ใครอยากได้ ใครอยากได้รายได้หลักล้านต่อเดือน เอาเร็วเร็วเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับให้อ๋อโอเคครับ เรียนคอมแคมป์นะครับ แล้วเข้าวิศวะคอมบางมดเนี่ยได้แน่นอน โอเคครับ จะได้ไม่กินเวลาพวกเรามาก พี่ให้มีเวลาอีกสองนาทีนะ ให้พวกเราถามคำถาม มีใครมีคำถามไหมครับ ถามได้ แต่ก่อนพี่เป็น introvert นะ ไม่กล้าคุยกับใครไม่กล้าถามเลย ตัวนี้มาพูดข้างหน้าห้องเนี่ยนะครับ ตัวนี้ไปเป็นอาจารย์พิเศษที่โน่นที่เนี่ย ทุกอย่างฝึกได้นะครับ ทุกอย่างฝึกได้ Technical skill ฝึกไม่ยาก Logic thinking จำเป็นต้องฝึกนะครับ ฝึกได้ People skill ฝึกยากสุด People skill นะ เวลาที่เราจะไปคุยกับใครเนี่ย ท่องไว้ พูดอะไรก็ได้ในสิ่งที่เขาอยากฟัง และทำให้เราได้ในสิ่งที่เราอยากได้ ไม่ง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ยากฝึกได้ เราลองดูว่าเราอยู่ในเนี้ยห้าวันสี่คืนใช่ไหมทำยังไงให้เพื่อนทุกคนอีกเก้าสิบเก้าคนชอบเรานะครับ เราขออะไรเราได้ มี connection ไว้ครับ อนาคตเราไม่รู้หรอก โอกาสจะมาเมื่อไหร่ แต่โอกาสทุกโอกาสที่พี่ได้มาจากเพื่อนๆเราเนี่ยแหละนะครับ จากเพื่อนที่เรา make friend กันมาตลอด ตั้งแต่เรียนจบนะครับ ตั้งแต่ทำงานนะครับ แล้วก็สมัยเรียนนะครับ ได้หมดรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ อ่ะ เร็ว เหลืออีกหนึ่งนาที มีใครมีคำถามไหม เดี๋ยวได้ส่งต่อให้พี่ๆเขา ครับ Marketing Skill เรียนตั้งแต่ตอนไหน จริงๆอะครับ Marketing มันเป็นเรื่อง common ในชีวิตประจำวันนะ คืออย่างพี่คุยกับพี่แก้วรุ่นพี่ พี่นี่รุ่นสามนะ พี่รุ่นสิบพี่ยังไม่แก่สุด <laughs> คือก็ใช้ Marketing Skill เหมือนกันนะครับ Marketing คือไม่ว่าเราจะขายของ เราจะขายตัวเองก็เป็น Marketing เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราเรียนรู้ People Skill เนี่ย เดี๋ยว Marketing Skill มันมาเองนะครับ Marketing Skill คือทำยังไงให้เขาอยาก เขาชอบ เขาสนใจนะครับ ฉะนั้นถ้าเรารู้จัก People Skill เราก็จะรู้จักว่าคนเนี่ยจิตวิทยาคนเนี่ยพื้นฐานคืออะไร ต้องพูดยังไงเขาถึงจะชอบ พูดยังไงเขาถึงจะสนใจนะครับ เท่านั้นเอง แต่ไม่ใช่เสแสร้งนะ มันไม่ใช่การเสแสร้งนะครับ People Skill ที่ดีคือมันต้องจริงใจนะครับ แต่แค่รู้ว่ากับคนคนนี้ต้องพูดยังไงเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ ให้อีกหนึ่งหนึ่งคำถามพี่เลยเวลามาสองนาทีละ มีไหม อ่ะถ้ามีเดี๋ยวหน้าห้องได้นะครับ เวลาพี่ไปสอนมหาลัยอาจารย์เพื่อนชวนไปสอนเนี่ย ตอนถามเนี่ยไม่มีใครถามหรอกนะครับ แต่ตอนพี่ปวดฉี่จะไปห้องน้ำนะรอกันอยู่หน้าห้องนะนะครับ โอเคครับ งั้นก็ถ้ามีใครมีคำถามอะไรก็เดี๋ยวเรานอกรอบกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยนะครับ พี่หวังว่าที่พี่ เอ แชร์มาเรื่อง ComCamp พี่เบนซ์แชร์มาเรื่องของการใช้ชีวิตในมหาลัยนะครับ แล้วก็พี่มีเวลาสั้นๆแชร์เรื่องจบไปวิศวะคอมเราไปทำอะไรได้บ้าง เราเห็นว่ามันไม่เป็นต้องเป็นสายตรงนะครับ แต่ฝากไว้ว่าสิ่งที่มีเนี่ยเราจะเห็นภาพละเส้นทางการเดินของเรานะครับ เรื่องของ technical skill นะครับ เรื่องของ logic thinking skill แล้วก็เรื่องของ people skill สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ขอให้ ห้า วัน สี่ คืนนี้นะครับ เราเก็บเกี่ยวให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ขอให้พวกเราทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ เรียนวิศวะคอมบางมดได้เงินล้านแน่นอนครับ ขอบคุณครับ